แฟนนี่ไม่ชอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อูเพจที่ดินเงินล้านอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพามาดูที่ดินเปิดโครงการแรกแล้วนะคะ เราเคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราแจ้งว่าสามารถแบ่งแปลงย่อยได้เนาะทีนี้ขออนุญาตแจ้งใหม่เลยค่ะ ตอนนี้ที่ดินของเรานะคะ พิกัดอยู่ที่กม 64 นะคะ วิ่งมารังสิตนครนายกนะคะ ก็อยู่ที่ชื่อโครงการนะคะ ทิวเขาวังต้นกม 64 ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ แบ่งขายทั้งหมดนะคะ 9 แปลงค่ะ แปลงแรกนะคะ อยู่ที่ 2 ไร่ค่ะ เป็นแปลงแรกเลยเข้ามาเจอเลยนะคะ แล้วก็แปลงถัดไปนะคะ แปลงที่ 2 ถึงแปลงที่ 8 นะคะ 600 ตารางวานะคะ แปลงสุดท้าย 900 กว่าตารางวานะคะ มาดูค่ะว่าจะชอบแปลงด้านหน้าหรือแปลงด้านหลังนะคะ แปลงไหนก็ได้ค่ะ ราคาเพียง 4,500 บาทต่อตารางวานะคะ คุณก็จะได้เป็นเจ้าของที่ดินที่อยู่ท่ามกลางวิวเขา ด้านหน้าเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ พิกัดที่อู้ยืนอยู่นะคะ เราวิ่งมาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ตั้งพิกัดเป็นรีสอร์ทชลพฤกษ์ก็ได้ค่ะ มาปุ๊บนะคะ เราข้ามแยกบางอ้อมาเนาะก็จะซ้ายเลี้ยวซ้ายข้ามรีสอร์ทชลพฤกษ์มานะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาตามคลองชลประทานแบบนี้มาเลยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นคลองลูกรังอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวอบตได้งบประมาณที่เป็นลาดยางแล้วนะคะ วิ่งมาแค่ 900 เมตรนะคะ ถ้าใครที่เคยดูอู้เรื่อยๆ ก็จะเจอบ้านสวนประตูนครนายกกม 64 นะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนั้น ออกจากแปลงนั้นมาแค่100 เมตร ก็จะเจอตรงนี้เลยค่ะ จะเห็นว่านะคะเลี้ยวลงมาตรงนี้ค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้นะคะ ที่ดินของเราอยู่ด้านซ้ายทั้งฝั่งเลยค่ะ จะเห็นว่าเราทำทางเข้าแปลงอยู่ที่8 เมตรนะคะ แล้วก็ทุกหลังได้บรรยากาศถูกใกล้ชิดวิวเขาสุดๆนะคะด่วนค่ะรีบเข้ามาเลยนะคะ ถ้ายังไงจับจองนะคะ ทุกแปลงนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ชอบโซนหน้าโซนหลัง แปลงใหญ่แปลงเล็กนะคะ แอดไลน์มาที่อูได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโครงการได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะนี่ค่ะอยู่ซ้ายมือทั้งแถบเลยนะคะ ก็พิกัดอยู่กม 64 เนาะถ้าลูกค้าที่เคยมาดูโครงการชลพฤกษ์บ้านสวนพร้อมที่ดินนะคะห่างจาก ตำแหน่งนั้นมานะคะเลี้ยวซ้ายออกมาแค่100 เมตร เจอพิกัดตรงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ แบ่งขายค่ะ เป็นล็อกยาวไปด้านนี้เลยนะคะ แปลงแรกก็คือแบ่งขายแปลงหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่2 ไร่นะคะ800 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 9 แปลงค่ะ แปลงต่อไปก็คือแปลงที่ 2 ถึงแปลงที่ 8 นะคะ ก็แปลงละ 600 ตารางวานะคะ แล้วก็แปลงสุดท้าย 955 ตารางวานะคะ ทุกแปลงนะคะ เรามีการล้อมรั้วให้นะคะ ถมดินให้ค่ะ มีไฟฟ้าแล้วก็น้ำหน้าแปลงนะคะ ถนนกลางแปลงก็คือ 8 เมตรแบบนี้เลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่นะคะ 4,500 บาทต่อตารางวาทุกแปลงเลยนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็น วิวเขาแบบนี้นะคะ ทางเข้ามานะคะก็จะเป็น ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ตัดเข้าตรงรีสอร์ทชลพฤกษ์นะคะ จะเห็นรถที่วิ่งอยู่นะคะ จากตำแหน่งรีสอร์ทชลพฤกษ์มาข้ามคลองมาก็คือ เลี้ยวขวานะคะ ประมาณ 900 เมตรเจอตำแหน่งนี้เลยนะคะ ต้นไม้ต้น จามจุรีตรงนี้นะคะ มาค่ะ มาจับจองนะคะตำแหน่งนี้ก็อยู่ใกล้กับแยกบางอ้อแค่ 5 กิโลเมตรนะคะ เป็นทำเลทองที่น่าจับจองไว้เป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้สถานที่ตากอากาศนะคะ เป็นบ้านวิวเขานะคะ แล้วก็เข้าออกกรุงเทพสะดวกสบายนะคะ พิกัดนี้เลยค่ะ ส่วนแปลงหน้านี่ก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะ มาค่ะ มาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ด้วยกันนะคะ ติดต่ออู้นะคะ 0826162428 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ